โลกนี้มีแต่หิน ไม่งั้นผมคงจะว้าวุ่นเลย โอ้ย ขอโทษ โอ้ย ผมชอบ โอ้ย ไม่น่าเลย ตายโอ้ยเอ้ย แล้วคุณก็มาทำร้ายเฮ้ย เฮ้ย ผมจะฆ่าคุณตรงนี้แหละ แล้วคุณก็ว้ามาหาผมเพื่อ ผมเริ่มจะหัวร้อนแล้ว จะเริ่มไม่ทนแล้ว ผมจะไม่ทนกับสิ่งนี้ โคตรลายตาเลย เอ้ย แล้วผมไปนานแล้วผมไม่ระเบิดก่อนเลยเหรอ มันมีแบบมาล็อกด้วยนะ ถ้าผมไปประตูนรกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมอาจจะตาบอดสีไปแล้วนะ <laughs> ใช่ ตาลายไปก่อนนะ ไม่งั้นตาผมก็คงเปลี่ยนไปแล้วอะ ทุกคนอาจจะ โอ้ย เจ้าคีรีบ้าล่ะ ตายไปซะ โอ้ย ตกแล้ว มา ผมจะไม่ทน ผมจะไม่ทนแล้ว ไป let's go คุณตั้งไว้เพื่ออะไรวะเนี่ย แต่ก็ถือว่าขอบคุณ thank you ผมต้องหากล่องอะคำเดียวผมขอกล่องผมก็ขอกล่องเถอะ มีกล่องสักสองสามกล่องก็ยังดีอะ ไป ผมจะไม่บาดเอ้ย <laughs> เฮ้ย เจอกล่องแล้วคุณ โอ้ย โชคดีอะแอปเปิลทองด้วยเหรอแอปเปิลแอปเปิลทองไหมอุ้ยขากล่องแล้วโอ้โหกล่องสามอันกรวด ก็หวานปากผมนี่หวานหวานเลย โอ้ย อร่อยเจมเลยอร่อยเลย อร่อยแน่แต่ผมพลาดไปอ่ะ กลมกล่อมคำเดียวคือเพิ่มรสดีไปนิดหนึ่งอ่ะ โอ้ เกือบตายซะแล้วเราผมจะทำไงกับเหตุการณ์นี้เขาเนี่ย ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย ลงมือข้างล่างลงเลยอะไหนๆก็ใช้แล้วพวก กินได้เต็มที่เลย อิ่มแล้ว อิ่มเลย โอ้ย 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 โอ้ยมืออยู่นี่มันชั้นนรกก่อนโอ้มาอยู่ในล็อกลานล็อกจริงไหมเนี่ย
เห็นอะไรไหม
ไม่ได้สวรรค์หรือนรกวะจะตกนรกตอนนี้นี่แหละ
เห็น อะไรไหม
โอ้ย ตาย ตายเนี่ยผมทำเดียวก็ตาย โอ้ย มีทั้งเนื้อ โอ้ยลายตายจริง ไปฝึกปากโก10 ปีคงจะโดดชิวอะ บางทีเลขาผมอาจจะไม่สามารถรับแรงกระแทกก็ได้นะ โอ้ยโอ้ยสิ ผมยิ่งลงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ปกติขึ้นใช่ไหมนี่ผมยิ่งลงขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่องเลย ไม่ไหนว่าไม่หยุดไม่หย่อง ผมต้องหาความจีนี่แล้วคนนะ เดี๋ยวหาวิธีก่อนแป๊บ คิดสัก2 IQ ก็พอไหมนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยคุณแค่หาไม้แล้วก็หาบล็อกต่อ แล้วคุณก็ทำแค่นี้ จบ กดกดกด แล้วผมก็ขุดไม่ได้เนี่ย คุณลอยฟ้าด้วยเนี่ย เอาละเราไม่ลอยฟ้าแล้วล่ะ แล้วเราจะยิงลงไปขึ้นไปเลย ผมจะรู้สึกตัวเองจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคผมจะเริ่มจะเริ่มตัวตายแล้วแหละ ผมรู้สึกว่าการเดินผมพลาดจะเพี้ยนนะ คือว้าเบาไม่เรื่อยเลยนะเป็นเรื่องแมนแล้วไงเรา ผมกำลังหาอะไรไม่รู้เหมือนกันตรงนะเดี๋ยวสับสนแล้วกัน โอ้ผมเจอ นี่ เห็นไหมผู้ช่วย เราเจออะไรสักอย่างหนึ่ง spawner แต่ว่าผมไม่เอาหรอกนะ ก็ไว้ทีหลัง <laughs> ผมต้องการกลับสู่เริ่มเดิมนี่แหละ โอ้ยโอ้ย รู้สึกยิ่งลงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย ขโมยไม้ผมด้วยโอ้ย โอ้ยอะไรวะน่ะกูคนเห็นไหม ฟ้าเต็มหน้าเลยเฮ้ย น้ำเหรอ เฮ้ยนี่หมูโซน่าใช่ไหม
อะไร
น้ำ น้ำ น้ำโอ้ย โอ้ย กอง
น้ำปลอดภัยแล้ว
โอ้อะไรวะน่ะ วัด
คุณโดนน้ำอ่ะ
เมื่อกี้ผมโดนน้ำแล้วผมเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ยน้ำปลอดภัยแล้วอ่ะเฮ้ยผู้ช่วยน้ำให้ปลอดภัย
นี่โดน
ไอ้เนี่ย
ติดพิษอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ติดพิษอ่ะ
กล่องโคตรเยอะ
ติดพิษไหมติดพิษ
ผมโดนแล้วโอ้ขุดช้า โอเคก็ไม่ถือว่าดี ไม่ถือว่าดีเลยยังไงวะเนี่ยไม่ดีด้วยซ้ำอ่ะ ดีนะเถียนนี้ทรายไม่ตกด้วย ถ้าตั้งทอดไปก็คงหายไปแล้ว แล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย ชะตาผมขาดแล้วด้วย
อืม
มันจะไปยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่มีแพะ แพะ
โอ้ย เอื้อ ตายกับนี่คือตายคุณ โอ้ยจะจบยังไงแล้วนั่นเนี่ย โอ้ยอุ้ย อุ้ย ยอมตายดีกว่าวะนะอะไรวะเนี่ยดูกันเดี๋ยว ไม่ใช่ภาพลวงตาใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นว่า ตัวผมขึ้นอยู่บนลอยฟ้า นี่เป็นภาพลวงตาแล้วเนี่ย ร้อนแล้วแหละผมอาการผมไม่น่าจะไม่ค่อยสู้ดีแล้วแหละ
ของเก็บการสู้สุด
โอ้โอเค ใช้วิธีที่จีเนี่ยเสร็จแล้ว จีเนี่ยแน่นอนทุกคน กลึบเห็นยัง เห็นยังทุกคน กลับบ้านได้ชิวๆดูมีไหมมีไม้มีไม้โอ้ยก็แบบตึงไงทุกคน ไม่ทำตั้งแต่แรกก็ไม่รู้อ่ะ นี่คุณเล่นแม่แบบตีเตียงได้ไงครับทำอย่างนี้ <laughs> เล่นแบบตีแดงเลย
ตัว
ถ้าใครตีเตียงเราไม่ได้เกิดเลยนะแม่นะ โอ้ย
เข้าใจ
เอาล่ะ จะหาของต่อกันนะ
เนี่ย
หาไม้ก่อน มี diamond สักเยอะหน่อยนะ แต่ผมไม่เจอ diamond แล้วแหละผมจะเจอชีวิตตัวเองอีกใหม่หนึ่งครั้งอ่ะ diamond ไม่ ไม้ pickaxe ไม่มี อะไรสักอย่างนึงอ่ะ อะไรสว่างวะน่ะเฮ้ย อะไรมันสว่างตรงนั้นน่ะ อะไรอ่ะ อะไรเอ่ยไปดูหน่อย spawner เหรอไม่ใช่อะไรวะเริ่มหลอนแล้วนะ อะไรสว่างเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวกล่อง โอ้ย รู้สึกซึมซับด้วยแห่งความเป็นแพ้แล้วกันนะ โอ้ยรู้สึก ความรวย ความแข็งแกร่ง ในตัวของผม ความแข็งแกร่งผมหมดสิ้นแล้วอ่ะ โอ้ยจะไปดีไหมอ่ะหรือจะถอยกลับดี เอาละเป็นไปเป็นกันแล้วกันแล้วนะ ถ้าหากเราตายก็คือตายแหละ มันไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วทุกคนนะ ใช้สมาธิโคตรสูงอะ โอ้ยโอ้ยค้าง ดีนะรอด ไม่งั้นผมแตกแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยมาวาร์ปตอนนี้ไอ้ ผมเกลียดคุณไอ้ผมจะฆ่าคุณนี่แหละ โอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วคุณมาวาร์ปในตอนที่ผมกำลังขึ้นพอดีเนี่ย อีกแค่นิดเดียวทุกคน ไว้อะไรกับชุดเกราะผมเลย <laughs> ชุดเกราะหลวงพ่อ เราจะคิดถึงนาย ดาวเกาะฉัน โอ้ยค้าง ไม่ต้องสารต้องสารไม่แค่สงสารก่อนแล้วสงสารตัวหาผมบ้างเถอะ สงสารบ้างผมไม่ไหวแล้ว ตายดีไหม ต่อยกันคนละมาคนละหมัดมา สักยกหนึ่งก็ยังดีอ่ะสักยกหนึ่ง มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา ต่อยกันปะแทน มวยเหรอ เอาอย่างนี้ก็สวยดิ ตีก็ไม่รู้ด้วย โอ้โหตีเป็นอมตะด้วยอ้าว โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วคุณก็นอนแล้วผมตียังไง คือผมฉลาดน้อยยังไงฮะ นี่ผมนอนกลับเหมือนกัน <laughs> เอาเช้าเฉยเลยวัดเฮ้ย คุณไม่เช้าเลยไง เอาเถอะคุณผมเดี๋ยวเข้าคลิปหน้ากันนะผมตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มปั่นป่วนแล้วครับ <laughs> เริ่ม เอาล่ะผมขอจบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามแหละผมขอไปก่อนครับทุกคนบายบายครับบายบายทุกคน